ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระดึ๊บนะครับกระแสวันนี้ เรียกว่าค่อนข้างจะร้อนแรงทีเดียวเลยนะครับก็เป็นเรื่องราวของนักแสดงดาราที่ออกมาขอเอา
ขอเอาครับ
อุ้ยโทษโทษโทษทีโทษทีที่ออกมา Callout กับรัฐบวม ปัญหานี้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะวันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยกับคุณสนธนาสกัดดีนะครับ
สวัสดีครับคุณวัยรุ่นครับ
สวัสดีครับอ่าโอเควันนี้เราถือว่าไม่ได้มา ทะเลาะหรืออะไรกันนะมึงเป็นแล้วฮะมึงมาทำ ฟ้องทำเขาทำอะไร
คุณครับคุณครับ คุณครับ
อุ้ยโทษทีโทษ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 คือผมพอดีคิดอะไรเพลินไปหน่อย
อ๋อครับท่านครับ
ไม่ต้องเรียกผมท่านไม่ต้องเรียกผมท่านเรียกวัยรุ่นเฉยๆก็ได้
ครับคุณวัยรุ่นครับ
นะฮะคุณอย่าไปร้องผมนะ
ผมไม่ได้ร้องสเปะสปะครับคุณวัยรุ่นครับผมต้องมีไมค์กับชุดคาราโอเกะด้วย
นั่นมาร้องเพลงครับคุณสนทนาฮะเอ๊ะคุณนี่มันตลกอะไรกับผมเนี่ยผมเห็นคุณไปหลายที่แล้วนะ
รู้ได้ไงว่าเห็นผมไปร้องหลายที่
ก็ผมกำลังซื้อดิ้งอยู่ห้องข้างๆคุณเอ๊ะอะไรของคุณเนี่ย <laughs> คุณนี่ตลกอีกแล้วนะ
ผมขอเข้าเรื่องแล้วกันนะครับคุณวัยรุ่นครับ
ฮะ
ผมก็ไปร้องเพื่อให้ประเทศสงบเรียบร้อยแต่ในขณะเดียวกันผมก็ถูกฟ้องกลับนะครับเนี่ยอย่างเมื่อเช้านี่ผมก็ไปขึ้นศาล
คุณขึ้นศาลไปทำไมฮะ
ขึ้นไปลาแอปเปิลครับวันนี้วันพระพอดี
นั่นนั่นมันศาลพระภูมิหรือเปล่าฮะคุณสนทนาเอ๊ะคุณนี่นะตลกกับผมอีกแล้วนะ เอาละฮะตอนนี้นะฮะเราอยู่ในสายกับคุณเคล็ดนะครับสวัสดีครับคุณเคล็ดครับ
สวัสดีครับวัยรุ่นครับ
คุณเคล็ดเป็นอีกหนึ่งคนนะที่เอ่อถูกบอกว่าออกมาขอเอา
ขอเอาครับ
อุ้ยโทษโทษโทษขอเอาเรื่องนี้คุณเคล็ดรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกบวมที่ต้นขาครับเพราะว่าแบบไปเดินตกท่อมา คราวนี้มันปวดด้วยครับอะไรของคุณคุณถามอะไรผมนะ
ไม่ใช่ครับคุณเคสนั่นมันคนละเคสครับเออคุณนี่ก็ตลกเหมือนกันนะ
ผมขอถามคุณสนทนาหน่อยครับว่าคุณสนทนาเป็นใครครับถึงได้มีสิทธิ์มาออกมาร้องกับผมในวันนี้ต้องขอกราบเรียนยืมไมค์หน่อยครับพี่ไม่มีลุยวิตตองมีแต่นี่ก้อนโต
ถ้ามึงยังไม่หยุดลองระวังพวกมึงติดคุกหัวโต
โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีวัยรุ่น
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ
ผมผมผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
สวัสดีครับ